สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ยามเช้ามื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บยางครับ ทุกหยดมีค่าครับ เดี๋ยวพาไปเก็บยางครับ ทุกหยดมีมูลค่า อย่าไปทิ้งโดยไม่จำเป็นครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งยางครับ อ้าวครับ นี่ครับ ทุกหยดมีมูลค่าครับ อย่าไปทิ้งโดยที่ไม่จำเป็นครับผม ทุกหยดมีค่าครับ เป็นเงินเบิดครับนี่ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับ ฝนตกกระหน่ำลงมาเปียกเบิดครับ เพราะว่าใบมันหล่นครับ ใบหล่นใบน้อย ฝนตกมาแฮงค่อยมันก็ทะลุเลยครับ ซอดโป๊ะเลยครับ เปียกเบิดครับ ต้นนี้ครับ ไหลลงมาครับ ย้อยลงมาใส่โป๊ะนี่ครับ นี่ครับ นี่ เปียกครับบาดนี้ สิถิ่มก็เสียดายครับ สิถิ่มก็เสียดาย เพราะว่าอดหลับอดนอน ลุกมากงมากรีด เพื่อสิได้น้ำยาง เพื่อสิได้เงินแต่ละบาท ฝนพัดมาฮำซะ ฝนมาตกฮำอีก ก็เลยเสียดายครับ อย่าไปถิ่มครับ ครับ ถ้าเก็บได้ก็พากันเก็บครับ เทเอาครับ เทเอาเมื่อคืนได้สามคุถังนะครับ แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนน้อยๆครับ นะครับ ปั้นเป็นก้อนน้อยๆ ส่ำถ้วยนะครับ ครับ นะครับ มาปั้นเป็นก้อนน้อยๆครับ ส่ำถ้วยนะครับ ส่ำกับถ้วยที่เราจกนี่นะครับ ไปขายนะครับ นี่ ส่ำนี้ครับ นี่ อย่าไปเฮ็ดใหญ่หลายกว่านี้ครับ ใหญ่หลายกว่านี้เพิ่นสิตำหนิติเตียน พ่อค้าแม่ค้าก็ได้ครับ เอาพอดีส่ำถ้วยโป๊ะที่เราไปขายนะครับ นี่ครับ อย่าไปถิ่มครับ ทุกหยดมีมูลค่าครับ ทุกหยดมีมูลค่า อย่าไปถิ่มมันครับ ถ้าบ่เกิน ถ้าบ่เหนือบ่ากว่าแรงครับ ถ้าฝนบ่ตกแฮงแบบล้นถ้วยแบบจ้าจ้าจ้านี่ครับ พอเก็บได้อยู่ครับ เอามาปั้น มาผสมน้ำกรดน้ำหยัง แล้วก็มาปั้นเป็นถ้วยได้อยู่ครับ อันนี้จับเทแล้วครับ เมื่อคืนนี้ อันนี้ลงมาใหม่ครับ ครับ อันนี้หยดลงมาใหม่ เมื่อคืนจับเทแล้ว เปียกเบิดครับ เพราะว่ามันบ่มีใบเด้ครับ ใบป่งยอดอ่อนกำลังน้อยๆ ใบยังบ่บังเม็ดฝนได้ครับ ตกลงมามันก็ทะลุซอดลำต้นเลยครับ เปียกอามครับ ก็เลยพากันเก็บครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้สามถังครับ พูดละย่างเก็บโอ้ฝนเมื่อคืนนี่ฝนใหม่ครับ ฟ้าฮ้อง ดังแห้งอยู่ครับฟ้าใหม่ฝนใหม่ พากันเก็บเมื่อคืนนี้ครับ นะครับ ทุกหยดมีมูลค่าครับอย่าไปทิ้งมันครับเสียดายครับนะครับ นี่ก็หลายบาทอยู่แล้วนี่ครับนี่ก้อนน้อยๆนี่ก็ได้ช่างนี่ รวมกัน เบิดนี่ก็ได้หลายบาทอยู่ได้ครับนี่ครับ ถ้ามันพอเก็บได้ก็เก็บครับอย่าไปทิ้งมันโดย มันเสียดายครับ เป็นเงินเบิดครับนี่ครับ เป็นเงินทุกบาทครับนี่ครับทุกบาททุกสตางค์ครับกว่าจะกรีดได้กว่าจะ ได้แต่ละบาท ลำบากอยู่ได้ครับอดหลับอดนอน ดึกดื่นเที่ยงคืน นะครับ อดหลับ ตานอน มากรีด กว่าสิได้ครับ ถ้ามันพอ เทได้จะกับเทครับนอกจากว่ามันล้นแบบ ทิ่มเกลื่อน ยะยายทิ่มแบบซ่าซ่าซ่านั่นครับ เอาบ่ได้นะครับมันกวนบ่ได้แล้วเพราะน้ำยางมัน หกออกหมดแล้วน้ำฝนเทล่างออกหมดแล้วครับน้ำยางในถ้วย เปอร์เซ็นต์ยางถ้วยมันบ่มีแล้วครับ แต่ถ้าฝนตกลงมามันยังบ่ล้นถ้วยยังพอได้อยู่ในถ้วยนะครับเทเทเทเอาครับนะครับแล้วก็ เอา น้ำกรดเอาอันน้ำส้มครับมากวนใส่ครับครับมันก็เป็นก้อนคือกันครับแล้วเราก็ มาแยกครับมาแยกมาแบ่งเป็นก้อนน้อยๆสินะครับอย่าให้เป็นก้อนใหญ่ส่ำคุนะครับ ถ้าเป็นก้อนใหญ่ส่ำคุเขาบ่เอานะครับเขาว่ามีการเจือปนเข้าไปใน ก้อนยางเดี๋ยวเขาสิตำหนิเขาได้ครับเขาสิบ่รับซื้อครับเป็นก้อนน้อยๆแบบนี้ครับ เวลาเขาจัดลงเข่งลงถังเขาก็เอานี่ไปเรียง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 ใส่ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผม ทุกหยดมีมูลค่าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ